เดินอยู่ในป่านะฮะ ถนนทางเข้าบ้านภูเขาทองอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาส ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าเศษๆนะ ของวันศุกร์ที่สิบเก้า สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะ
อืม
ก็เดินได้พอประมาณแล้วนะฮะ คราวที่แล้วออกมาเร็วกว่านี้หน่อย
เห็นไหมครับ เห็นไหมปลายปลายมือครับนะปลายปลายมือ ลงไปหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาโหนกิ่งไม้ลงไป เป็นฝูงเลยนะครับ นี่ลงไปหมดแล้ว เห็นไหมฮะมองมองมอง ยังมีอยู่ข้างล่างอะกิ่งไม้ไหวๆอยู่หน่อย เมื่อกี้เป็นฝูงเลยนะ
ตัวอะไร
น่าจะเป็นเป็นค่างเป็นชะนี
อืมอืมใช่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 
เมื่อกี้หลายตัวเลยห้าหกตัว
มุมกิ่งไม้ของเรา
อ๋อโอเค อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้ลูกมันเต็มเลย
มันไม่ใช่มือดำนะสิงโต
ไม่ใช่อะ